เคล็ดลับเคลียร์อารมณ์สี่ชนิดนะคะ อารมณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราอะค่ะ มีด้วยกันสี่เรื่องนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็ในเรื่องของความอยาก สอง ก็ในเรื่องของความกลัว สาม ก็ในเรื่องของอารมณ์โกรธ แล้วก็สี่ก็ในเรื่องของอารมณ์เชื่อนะคะ ทั้งสี่ตัวเนี่ยค่ะ เราสามารถจะเคลียร์กับตัวเองได้นะคะ และเคล็ดลับง่ายๆที่จะเคลียร์อารมณ์สี่อย่างนี้ได้ ก็คือ หนึ่ง ภาษากายค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนภาษากายในอารมณ์ต่างๆของเราใหม่ และข้อที่สองก็คือโฟกัสค่ะ เราต้องเปลี่ยนการโฟกัสของอารมณ์ใหม่นะคะ และข้อที่สามก็คือเราจะต้องเอ่อใช้คำพูดภาษาพูดใหม่กับอารมณ์ของเรานะคะ และอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่เราจะสามารถจะเคลียร์อารมณ์ของเราได้นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ